คำศัพท์คำแรกนะคะคำว่า erst erst แปลว่า อันแรกนะคะ แปลว่า แรก อันดับแรก ในตอนแรก หรือก่อนนะคะ ก็เหมือนกับ zuerst zuerst แรก อันดับแรก ในตอนแรก หรือก่อน ความหมายที่สองของ erst ความหมายที่สองของ erst นะคะ ก็แปลว่า ไม่เร็วกว่านี้แล้ว ไม่เร็วกว่านี้นะคะ ก็คือ nicht früher als จุดๆๆคือไม่เร็วกว่านี้นะคะ ความหมายที่ 3 ของเขาก็คือ เท่านั้นนะคะ nur schon เท่านั้น nur นะคะ และความหมายที่ 4 ของ erst แปลว่าเพิ่งจะนะคะ ก็คือ gerade แปลว่าเพิ่งจะเนาะ เราไปดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ Wir können erst morgen kommen. Wir ก็แปลว่าพวกเรา können แปลว่าสามารถนะคะ erst ในที่นี้นะคะก็จะแปลว่าเท่านั้นเพิ่งจะไม่เร็วกว่านี้นะคะ อันดับแรกในตอนแรก morgen พรุ่งนี้ kommen ก็แปลว่ามานะคะ Wir können erst morgen kommen. พวกเรานะคะก็สามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้นะ พวกเราเนี่ยสามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้นะ ดังนั้นนะคะ erst ในประโยคนี้มันก็คือ nicht früher ก็แปลว่าไม่เร็วกว่านี้นะคะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็จะมาไม่ได้นะ แต่ถ้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมาได้นะคะ Wir können erst morgen kommen. ถ้าเป็นพรุ่งนี้นะคะ พวกเราก็สามารถมาได้นะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ Der nächste Bus fährt erst in 10 Minuten. Der nächste Bus รถบัสคันต่อไป รถบัสคันถัดไปนะ Fährt ก็มาจาก fahren ที่แปลว่าขับนะคะ หรือเดินทางออกไป Erst in 10 Minuten รถบัสคันหน้านะคะ หรือรถบัสคันต่อไปเนี่ย ก็จะออกเดินทางในอีก 10 นาทีนะ ก็คือไม่เร็วหรือไม่ช้ากว่านี้ก็คืออีก 10 นาทีเขาก็จะออกเดินทางแล้วนะ ประโยคต่อไปนะคะ Ich habe ihn erst letzte Woche gesehen. Ich habe ihn erst letzte Woche gesehen. ฉันเนี่ยก็เพิ่งจะเจอเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง Letzte Woche ก็คือในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หรือเราสามารถเอาคำเวลาเนี่ยมาขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วก็เอาคำกริยาไว้ที่ตำแหน่งที่ 2 นะคะ ก็คือ Letzte Woche habe ich ihn erst gesehen. ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ฉันเพิ่งจะเจอเขานี่เอง โอเคค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Dina ist keine 18. Sie ist erst 16 Jahre alt. ดีน่านะ ไม่ได้อายุ 18 ปีนะ Sie ist erst 16 Jahre alt. ดีน่าเนี่ยก็เพิ่งจะมีอายุแค่ 16 ปีเอง หรือ Sie ist erst 16 Jahre alt ก็คือเขาเนี่ยเพิ่งจะมีอายุ 16 ปีเท่านั้นเองนะ โอเคค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Erwachsene der Erwachsene ถ้าเป็น plural หรือ Mehrzahl นะคะ ก็เติม n ต่อท้ายได้เลย ก็กลายเป็น Erwachsenen der Erwachsene Erwachsenen แปลว่าผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่โตแล้ว ซึ่งไอ้คำว่า erwachsen erwachsen มันจะเป็นคำ adjective นะคะ แปลว่าที่โตแล้ว ที่เติบโต หรือที่โตเป็นผู้ใหญ่ erwachsen มันเป็นคำ adjective นะคะ เราเอาคำ adjective เนี่ยมาทำเป็นคำนามเนาะ เราเอาคำ adjective เนี่ยมาเป็นคำนาม ก็ได้เป็น der Erwachsene แปลว่าผู้ใหญ่ แต่คำ adjective ของเขาเนี่ยก็คือแค่ erwachsen แปลว่าที่เติบโต ที่โตเต็มที่นะคะ หรือที่โตเป็นผู้ใหญ่ ไปดูตัวอย่างของคำนาม Erwachsene ตัวอย่างนะคะ Erwachsene zahlen 10 Euro. Für Kinder ist der Eintritt frei. Erwachsene zahlen zahlen แปลว่าจ่ายนะคะ หรือชำระ 10 Euro 10 ยูโรนะ Erwachsene ผู้ใหญ่จ่าย 10 ยูโรนะ Für Kinder สำหรับเด็ก ist der Eintritt der Eintritt แปลว่าค่าเข้านะคะ หรือตั๋วเข้าชมงานเนี่ย ist frei ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ หรือฟรีนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปนะคะ Dieser Film ist nur für Erwachsene. Dieser Film ภาพยนตร์เรื่องนี้ หนังเรื่องนี้นะคะ ist nur nur ก็แปลว่าเท่านั้นนะคะ für Erwachsene หนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ คำนี้จะเป็นคำกริยาเนาะ เพราะว่ามันลงท้ายด้วย an Erzählen erzählen แปลว่าบอกเล่านะคะ บอกเล่า erzählen เรามาผันคำกริยานี้กันค่ะ erzählen erzählt อดีตก็จะได้เป็น hat erzählt hat erzählt มันเป็นคำกริยาที่มากับกรัม Dativ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ Wir müssen euch etwas erzählen. Wir müssen euch etwas erzählen. พวกเราจำเป็นต้องบอกพวกเธอบางสิ่งบางอย่างนะ Wir ก็คือพวกเรานะคะ müssen แปลว่าต้องหรือจำเป็นที่จะต้อง euch พวกเธอ etwas บางสิ่งบางอย่าง erzählen บอกหรือว่าเล่าเรื่องนะคะ พวกเราเนี่ยจะต้องบอกบางสิ่งบางอย่างกับพวกเธอนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Erzählst du mir eine Geschichte? Erzählst du mir eine Geschichte? คุณกำลังเล่าเรื่องให้ฉันฟังใช่ไหม คุณกำลังเล่าเรื่องหรือเล่านิยายให้ฉันฟังใช่ไหม ต่อไปนะคะ เป็นประโยคคำสั่งนะคะ บอกฉันสิ บอกฉันหน่อยสิ บอกฉันสิ เล่าฉันสินะคะ ก็จะเป็น Erzähl mal Erzähl mal บอกฉันสิ บอกฉันหน่อยสิ หรือ Sag mir Sag mir นะคะ บอกฉันหน่อยสิ บอกฉันสิ คำต่อไปนะคะ เป็นคำกริยา essen essen แปลว่ากินนะคะ ก็จะผันได้ดังนี้เนาะ essen isst และในอดีตนะคะ ก็จะผันได้เป็น hat gegessen hat gegessen แปลว่าได้กินนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ Was gibt es zu essen? Was ก็แปลว่าอะไรนะคะ มีอะไร Gibt es แปลว่ามีนะคะ Gibt es แปลว่ามี zu essen ในการกินนะคะ Was gibt es zu essen? มีอะไรให้กินบ้างคะ มีอะไรในการกินบ้าง หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich esse gerne Fleisch. Ich esse gerne Fleisch. ฉันชอบกินเนื้อนะ ฉันชอบกินเนื้อมากๆเลย หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Er isst gerne Gemüse. Er isst gerne Gemüse แปลว่าเขาผู้ชายคนนี้ชอบกินผักนะ เขาชอบกินผักนะ ต่อไปนะคะ เป็นคำนามบ้าง ก็คือเอาคำกริยานั่นแหละมาทำเป็นคำนามนะคะ ก็จะได้เป็น das Essen das Essen เวลาที่เราเอาคำกริยามาทำเป็นคำนามนะคะ คำนำหน้านามหรือ Artikel เนี่ย ก็จะเป็นคำนามเพศกลาง das Essen แปลว่าอาหารหรือการกินก็ได้นะคะ das Essen แปลว่าอาหารหรือการกิน ตัวอย่างนะคะ Das Essen in der Cafeteria ist meistens ganz gut. Das Essen in der Cafeteria ist meistens ganz gut. อาหารในโรงอาหารเนี้ยก็ค่อนข้างจะดีนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเนาะ ค่อนข้างจะดีมากๆเลย Das Essen ก็แปลว่าอาหารการกินนะคะ in der Cafeteria ในร้านอาหารในโรงอาหาร ist meistens meistens นะคะ แปลว่าส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่ ganz gut ค่อนข้างจะดีมากๆเลย ตัวอย่างต่อไปนะคะ Darf ich Sie zum Essen einladen? Darf ich ตรงนี้นะคะ มันก็จะแปลว่า ฉันขอนะคะ หรือเวลาที่เราต้องการทำบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่นนะคะ เราก็จะใช้ modal verb ก็คือ darf นะคะ หรือ dürfen หรือขอทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ Darf ich Sie zum Essen einladen? ฉันขอเชิญคุณไปทานอาหารได้ไหมคะ ฉันขอเชิญชวนคุณไปทานอาหารได้ไหมคะ คำกริยานะคะ einladen แปลว่า เชิญชวนนะคะ เชิญหรือเชิญชวน มันมักจะมากับคำบุพบท zu เสมอเลยนะคะ เป็น einladen zu einladen zu ก็คือจะชวนไปทำอะไรนะคะ ก็จะเป็น einladen zu เชิญไปกินใช่ไหมคะ ก็จะเป็น einladen zum Essen หรือเชิญไปเต้นนะคะ ก็จะเป็น einladen zum Tanzen อย่างเช่นนะคะ ฉันขอเชิญคุณไปเต้นได้ไหม ก็จะเป็น Darf ich Sie zum Tanzen einladen? Darf ich Sie zum Tanzen einladen? ฉันขอเชิญคุณไปเต้นได้ไหมคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะคำว่า etwas etwas เราเขียนสั้นๆได้ว่า was ก็ได้นะคะ etwas หรือ was มีความหมายเหมือนกันนะคะ มันแปลว่าบางสิ่งบางอย่าง something บางสิ่งบางอย่าง ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น Ich muss dir etwas erzählen. Ich muss dir etwas erzählen. ฉันต้องบอกคุณบางสิ่งบางอย่างนะ ฉันต้องบอกเธอบางสิ่งบางอย่างนะ มันก็จะเท่ากับ Ich muss dir was sagen. Ich muss dir etwas sagen. ฉันเนี่ยต้องการจะบอกเธอบางสิ่งบางอย่างนะ หรือฉันเนี่ยจำเป็นจะต้องบอกเธอบางสิ่งบางอย่างนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Haben Sie etwas zum Schreiben? Haben Sie คุณมีนะคะ etwas บางสิ่งบางอย่าง zum Schreiben ในการเขียนไหม คุณมีอะไรที่จะเขียนไหม คุณมีอะไรในการเขียนไหม หมายถึงว่าปากกาดินสอนะคะ ในการที่จะเขียนเนี่ยเนาะ ถ้าสมมติใช้ du Form บ้างนะคะ ก็จะเป็น Hast du etwas zum Schreiben? Hast du etwas zum Schreiben? คุณมีอะไรที่จะเขียนไหม คุณมีอะไรในการเขียนไหม ตัวอย่างต่อไปนะคะ Ich habe leider nur Tee. Ich habe ฉันมี leider แปลว่าน่าเสียดายจัง หรือว่าขออภัยนะ nur เท่านั้นนะคะ Tee ก็แปลว่าน้ำชา Ich habe leider nur Tee. น่าเสียดายจัง ฉันมีแค่น้ำชาเท่านั้นนะ Etwas anderes kann ich dir leider nicht anbieten. Etwas anderes สิ่งอื่นๆนะคะ ที่มันนอกเหนือจากนี้ kann ich dir leider nicht anbieten. ฉันก็ไม่สามารถเสนอหรือเสนอให้คุณได้แล้วนะ Etwas anderes kann ich dir leider nicht anbieten. สิ่งอื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจากนี้ ฉันก็ไม่สามารถเสนอให้คุณได้นะ